ละครไม่ปังออกจอนับครั้งได้เปิด 5 อดีตพระนางช่อง 7 ดันไม่ขึ้น ฉุดเรตติ้งร่วง ขอส่งไม้ต่อให้ช่องอื่นปั้นแทน 1. แซมมี่ เคาวเวลล์ หรือชื่อจริงว่าชนิชา เคาวเวลล์ ชื่อเล่นแซมมี่ เป็นนักแสดงและนางแบบลูกครึ่งไทยอังกฤษ อดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์ 4 กองทัพบกช่อง 7 ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ เข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าประกวด และได้รับตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ 2007 มีผลงานละครโทรทัศน์ และมีผลงานภาพยนตร์โฆษณาต่างๆ รวมถึงงานเดินแบบและถ่ายแบบด้วย 2. พีชญา วัฒนามนตรี ชื่อเล่นมิน เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยที่มีชื่อเสียง อดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์ 4 กองทัพบกช่อง 7 ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ พีชญาเข้าสู่วงการเมื่อพ.ศ. 2549 จากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ 2006 หลังจากนั้นในพ.ศ. 2552 พีชญาได้รับโอกาสในการเล่นละครพื้นบ้านเรื่องปลาบู่ทอง ซึ่งเป็นผลงานละครเรื่องแรกและสร้างชื่อเสียงให้เธอ 3. อัญรินทร์ ธีราธนันพัฒน์ ชื่อเล่นทับทิม เป็นนักแสดงพิธีกร นักร้อง นักกีฬาสเก็ตลีลา และนักธุรกิจชาวไทย เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบ ถ่ายโฆษณา มิวสิกวิดีโอ และประกวด Clio Star Popular Vote 2007 ก่อนเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับสถานีโทรทัศน์ 4 กองทัพบกช่อง 7 ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ 4. วศิน อัศวนฤนาท ชื่อเล่นโก้ เป็นพิธีกรทางช่อง True Music รายการมอเมาคึกคักเป็นนักแสดงอดีตสังกัดค่ายโพลิพัส ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระ หลังจากไปออกรายการร้องข้ามกำแพงที่ออกอากาศทางช่อง Workpoint วันที่ 13 ตุลาคม 2565 และในวันที่ 14 ตุลาคม 2565 ช่อง 7 HD ได้ประกาศยุติสัญญามีผลในทันที 5. อาทิตย์ตั้งวิบูลย์พาณิชย์ ชื่อเล่นแบงค์ เป็นนักแสดงและนายแบบชาวไทย เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากเวทีการประกวด The Idol Project One ได้รับโอกาสร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องวงจรปิด และคนโรคจิต อดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์ 4 กองทัพบกช่อง 7 ปัจจุบันหมดสัญญากับทางต้นสังกัดแล้ว ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ เป็นที่รู้จักในบทบาทเพรียวจากเรื่องเลื่อมสลับลาย